ได้นานแล้ว
ไฮไลท์
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เปิดอีกเครื่องไว้หรือ
ไม่ได้เปิด
โอ้ยเสียง เฮ้ยไม่หลุดหลวมหรือเปล่าเสียงตึนตึนตึน
ผมอ่ะ
เสียงมันเสียงเข้าอ่ะเสียงแทรกอ่ะ
จึงจึงเงี้ย
เออ หายแล้ว หายแล้ว
หายแล้ว เฮ้ยแล้วรูปภาพไปไหนวะเนี่ย เออ ไลฟ์สดร้องเพลงหน้าปกแม่งก็เป็นปลาทับทิมอยู่นะ ต้องคอยเปลี่ยนอยู่เรื่อย
ไม่ต้องโปรไฟล์ไงถ้าขึ้นกับพี่ยู
ใช่ใช่มันเป็นปกที่เราแขวนไว้กับช่อง YouTube ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนก่อนมันก็จะขึ้นปกนั้นให้เรา
อืม เลย ใช่
โดนบล็อกในบางพื้นที่เออมึงบล็อกไปเถอะบล็อกไปเลย
เออเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ยบล็อกบางทีที่แกร้องเพลง
บล็อกไปเถอะ มันบล็อกไป
เออ มันช่อง RS นะ RS มันจะบอก อุ๊ยมาแล้ว Hi Hi Hi
อะไรพี่ติ๊ก
Hi กี่ไงกี่บอก Hi แล้วก็ Hi กี่ Hi
หาย อะไรนะ คนนั้นชื่ออะไรพี่ติ๊ก
ใคร ใครคนนั้น
เขาชื่อซุดอะไรซุดอะไรนะ
อ๋อสุซัส
อ๋อพี่กี่ร้องก่อนก็ได้นะครับพี่กี่ขึ้นมาร้องก่อนก็ได้นะ
ใช่ก่อนที่ขี้จะแตก โอ้โหนักร้องดูเออ
ดูโอบ้าอะไรโดนให้บังคับไปซื้อเหล้ามากินนี่
เขาเรียกว่านักร้องตัวจริงไม่เหมือนคนบางคนน่ะแม้แต่วิธีก็ไม่กล้าขึ้น นี่เอากูเริ่มเมาหรือเปล่าเนี่ยกูเริ่มไม่ หาเรื่องด้านล่างนะ
หาเรื่องแล้วครับชักเริ่มหาเรื่อง ชักเริ่มหาเรื่องน้องๆนะครับ ชักเริ่มหาเรื่องเพื่อนแล้วด้วย <chuckles>
<unintelligible> ลองดูโอ้แหมแล้วตัวเองอ่ะร้องเก่งร้องเพราะแต่ไม่ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <chuckles>
ป๊อตไง
เขาเรียกปอดแหกใช่ไหม ภาษาบ้านเราปอดแหก
ป๊อต ฉันยุ่งอยู่เธอ
อืม ฉันขี้แตก
ข้าวเหรอ <laughs>
น้ำไม่เล็กอืม
เพลงว่าวอ่ะเออเพลงว่าวว่าไง1,000น่ะเพลงว่าวอ่ะเออพี่ติ๊กเขาจะให้น่ะ
อืม โอ้ย <chuckles>
เออผมเอา
ไม่รู้ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน
ผมเอาเพลงว่าวไปไว้ไหนวะ
อ่ะทำงานอ๋อทำงาน ช่วยพี่แนทอยู่ เดี๋ยวพี่แนททำฟันผิดนะ
พี่ติ๊กช่วยอะไรพี่แนทน่ะเขาทำงาน แต่พี่อาเกียไปยุ่งพี่แนทเขา
อืม ใช่
<chuckles>
เออ อยู่ก็อยู่คนละห้องตัวเองก็อยู่ห้องนึงพี่แนทอยู่ห้องหนึ่ง
ใช่ แนทน่ะ แนทเขาทำงานเขาคือ เนี่ยพี่เกียไปยุ่งเขา
เออ อืมนั่นเห็นไหมมาอีกแล้วเห็นไหมไม่มีแรงร้องเพลงน่ะเมื่อกี้บอกพี่แนททำงานนี่บอกไม่มีแรงร้องเพลงเมื่อวานขี้แตก กิมกิมกี่อืมอ่า <chuckles> ไม่ได้มาอ้างอีกอ่ะ
จะเปลี่ยนชื่อใหม่ไหมเปลี่ยนชื่อเขาใหม่
เออ เออชื่อแกชื่ออะไรดี
ร้อยเหตุผล <laughs> เอาเพลงร้อยเหตุผลเธออาจมีร้อยเหตุผล
เออ
ที่เธอจะไป
เห็นไหมเขาเถียงเราไม่ได้เขาเรียกเราสองคนขี้เมาเห็นไหมอืม
อะไรเพิ่งจะกินไม่ได้เมาพี่ติ๊กเมาคนเดียว
เถียงเราไม่ได้ เออ เมื่อกี้ด่าโน้ตไปแล้วนี่ด่ากี่ทีนี้
<chuckles> นี่ผมกินน้ำเกลือผมกินเกลือแร่พี่กิผมโดนด่า
เออร้องเพลง <unintelligible> ด่า
ดูมันทำ ดูมันทำ มันเอาเกลือแร่มาชนกับฉัน
ไม่ใช่ด่านั่นน่ะที่ไม่เคยพูดมาก่อนในไลฟ์สด ที่โน้ตร้องเพลง แล้วพี่ร้องไห้อะ
อ๋อ <chuckles>
แหมตัวเงินตัวทองออกมาเลย ไอ้เหี้ย <chuckles> อุ๊ยลงบ้านโน้ตขึ้น อืม
ไปดูผู้ชมที่มายังว่าบ้านเรา เต็มๆเลย อ๋อมีพี่กี่คนเดียว
มีต้อง13คน12 คนแหม
เอาเหรอ
แหม ไม่น่าเข้ามาเลย
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วครับ
คันขานะคิเห็นไหมเริ่มอาการออกแล้วคันแข้งคันขาคันมือนะ
ทำอย่างที่ผมบอกเปล่า
ถ้า ไม่เตะคนนะคันมือตบคนเขาบอก
รูดอะรูด เมื่อกี้ผมไปรูด
<chuckles>
กี้ผมไปรูดมาแล้วคลิปเมื่อกี้เนี่ย คลิปเมื่อวานอ่ะ
พี่ไม่ได้นัดพี่ใส่ก่อนมัน
ผมไปรูดมาแล้วนะคลิปเมื่อกี้เนี่ย20นาทีเหลือ20นาที
ไปดูอะไรชักว่าวเหรอ
โอ้ย
เอาก็บอกไปนู่นให้น้องแกไปชักว่าว20 นาทีอะไรของ
รูดมาแล้ว20นาทีรูดคลิป
อ๋อ ก็นึกว่าไปรูดอย่างนี้20 นาที
โอ้โหนานเกินอย่างนั้นนะ ตาย
ไม่รู้ เออ พี่เหมียว
รูด ให้ไข่เคยบวมหมดเลย สวัสดีพี่แมว อีกรอบ
อันนี้ก็เป็นการคุยเล่นกันนะสองคนขี้เมาเอา ใช่
ฟังเพลงก็แนะนำงานเพลงเข้ามานะครับ
ฟังเพลงนี้หน่อยเด็กหญิงปราง
เด็กหญิงปางโอเค ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้ว7นาทีแล้วโอเคครับ7นาทีที่ผ่านมาที่เราคุยกันนะไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
ไม่งั้นร้องเพลงนี้ก่อนพี่ปูอ่ะ ขอพรย่าโม
ขอพรย่าโมครับ
แกบอกร้องไม่ร้อง
ชื่อเพลงอะไรนะ
ขอพรย่าโม
โอ้โหพี่ปูไปลงคาราโอเกะแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ร้องไงนะพี่กิ๊ก
ล้อมล้อมล้อม
สวัสดีครับพี่ตุ๊ก สวัสดีพี่ตุ๊กโปรตุเกสด้วยนะฮะ ร้อนแรมมาไกล จากแดนวิไลใหญ่โต มากราบย่าโม ย่าดลใจ โคราชบ้านนา ที่ฉันจากมาแสนไกล วันนี้ดีใจ ได้กลับมาเยือนอีกครั้ง สูงจังเลย จนจะสนแต่เล็ก เยาว์วัย ต้องมาอาศัย พักพิงแอบอิงความหวัง หาเลี้ยงครอบครัว พี่น้องผู้อยู่เบื้องหลัง สู้เพียงลำพัง ด้วยแรงพลังที่มี อดทนเหนื่อยท้อไม่อาจจะร้องบอกใคร น้ำตาที่ไหล ล้างใจไม่ให้นายหนี ก้าวผ่านข้ามพ้น ขวากน้ำตรงหน้าที่มี จนถึงวันที่ ยืนขึ้นแท่นหลักชัย ร่อนแรมมาไกล จากแดนวิไลเมืองฟ้า ขอพรแม่ย่า บันดาลให้ลูกปลอดภัย ให้มีเงินทอง ร่ำรวยทั้งกายและใจ ผู้คนข้างกาย ให้สุขสมหวังทั่วกัน เสียงสูงปี๊ดเลย โอ้ยคอแทบแตก เสียงพี่ปูสูงมากอะ อดทนเหนื่อยท้อไม่อาจจะร้องบอกใคร น้ำตาที่ไหล ล้างใจไม่ให้นายนี้ ก้าวผ่านข้ามพ้น ขวากน้ำตรงหน้าที่มี จนถึงวันที่หยัดยืนขึ้นแท่นหลักชัย ร่อนแรมมาไกล จากแดนวิไลเมืองฟ้า ขอพรแม่ย่า บันดาลให้ลูกปลอดภัย ให้มีเงินทองร่ำรวยทั้งกายและใจ ผู้คนข้างกายให้สุขสมหวังทั่วกัน อันนี้ เพลงนี้เพิ่งร้องครั้ง คิดว่าจะร้องง่ายแต่ร้องไม่ง่าย <laughs> อ่ะพี่ติ๊กปิดไมค์พูดอีกแล้ว
อ้าวก็นึกว่าจะร้องเพลงฝ่าสายลมต่อ
อ้าวเหรอต่อเลยเหรอ
แล้วแต่ สวัสดีค่ะคุณตุ๊กโปรตุเกสสวัสดีนะคะ
สวัสดีพี่ตุ๊กโปรตุเกส
ชื่อลูกสาวเลยนะคะลูกสาวติ๊กชื่อตุ๊ก ชื่อแต้วสองคนตุ๊กกับแต้ว
พี่ติ๊กมีลูกสาวสองคนชื่อตุ๊กเหมือนกันใครไปก็เรียกตุ๊ก
ใช่ เออตุ๊กแม่ลีโอ ไอ้แต้วอยู่เมืองไทยตุ๊กอยู่เดนมาร์ก แล้วพี่มีน้องสาวสองคน รู้ไหมชื่ออะไร
แต๋ว
ตักกับตอก พี่เป็นคนโตชื่อติ๊กแล้วก็มีน้องคนกลางชื่อตั๊ก
เนี่ย เดี๋ยวก่อนเนี่ย
ชื่อต๊อก
สองคนเนี่ย คนแรกไปเหลือคนเดียวลำบากนะตั๊กเนี่ยมันเหลือแค่เนี้ย
เออตั๊กเอาเลย
<laughs>
ไอ้ไม่ได้อ่านตรงนี้เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
พอน้องพอพี่สาวไปคนนึงอ่ะอีกคนนึงลำบากแล้วเหลือตัวเดียวเนี่ย
เออ อ๋อตุ๊กตุ๊กชื่อตุ๊กแกแห้งค่ะอ๋อโอเคค่ะ ลูกติ๊กชื่อตุ๊กเฉยๆนะคะ เอ้ยไม่ต้องชื่อตุ๊กตาไม่เอาตุ๊กดีกว่านะคะน้องตุ๊ก ดีๆนะชื่อจริงเขาชื่อเรียกง่ายรัชชา มาอยู่เดนมาร์กเขาเรียกชื่อง่ายหน่อยรัชชารัชชา
ฝากสายลมคาราโอเกะ
ขอเพลงหน่อยปานีแม่ปานีในอ้าย อา ปิดไมค์ก่อน
สักครู่นะครับเดี๋ยวให้พี่ติ๊กจัดคิวให้นะครับ พี่ติ๊กจะรอ ขอเพลงผู้หญิงก็ได้นะฮะขอกับพี่ติ๊กเดนมาร์กนะครับ
ฉันร้องเพลงนี้ได้เลยเพลงนี้ได้เลยเพลงนี้เพื่อชีวิตเพื่อชีวิต
ฝากสายลม จากพี่ตุ๊ก หนึ่งนาทีของเรามันคง ไม่เท่ากัน หนึ่งวันของฉันมันเนิ่นนานเกินไป หนึ่งเดือนเหมือนมีร้อยวัน หนึ่งปีจะนานเท่าไร เธอจะรู้บ้างไหมกับการเฝ้ารอ อยากให้เธอเคียงข้างกัน จับมือฉันเดินก้าวผ่านคืนวัน ที่มันโหดร้าย เธอคือคนสำคัญ ที่ทำให้ฉันมีกำลังใจ คิดถึงเธอรู้บ้างไหมคนดี ฝากความคิดถึงไปกับสายลมช่วยพัดพา ช่วยบอกเธอว่า ฉันเหงาแทบจะขาดใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ไม่อยากเดินลำพังต่อไปอยากให้เธอเคียงข้างกาย ผ่านคืนวันที่เหงาใจ ไปด้วยกัน หนึ่งนาทีของฉันมันเนิ่นนานเท่าไร เธอจะรู้บ้างไหมกับการเฝ้ารอ ความเหงาก็กินหัวใจ โทรหามันไม่เพียงพอ อยากขอ ให้เธอโปรดจงเห็นใจ ขอบคุณครับพี่ตุ๊ก Thank you so much Thank you so much สวัสดีน้องปุ๋ย แต่เช้าเลยวันนี้แต่เช้าเลย อยากให้เธอเคียงข้างกัน จับมือฉันเดินก้าวผ่านคืนวัน ที่มันโหดร้าย เธอคือคนสำคัญ ที่ทำให้ฉันมีกำลังใจ คิดถึงเธอรู้บ้างไหมคนดี ฝากความคิดถึงไปกับสายลมช่วยพัดพา ช่วยบอกเธอว่า ฉันเหงาแทบจะขาดใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ไม่อยากเดินลำพังต่อไป อยากให้เธอเคียงข้างกาย ผ่านคืนวันที่เหงาใจไปด้วยกัน ฝากความ ถึง ไม่กับสายลมช่วย พา ช่วยบอกเธอว่า ฉันเหงาแทบจะขาดใจมันบิดมันบิด คิดถึงเธอเหลือเกินไม่อยากเดินลำพังต่อไป อยากให้เธอเคียงข้างกาย ผ่านคืนวันที่เหงาใจไปด้วยกัน มันบิดมันบิด เสียงมันบิดเกิน ไม่อยากเดินลำพังต่อไป อยากให้เธอเคียงข้างกาย ผ่านคืนวันที่เหงาใจไปด้วยกัน อยากให้เธอเคียงข้างกายผ่านคืนวันที่เหงาใจ ไปด้วยกัน Sorry sorry ร้องผิดไปนิดนึง <laughs> ขอโทษครับขอโทษ ปราณีนะฮะต่อไป ปราณีคาราโอเกะ